น้ำมะนาว ขุมทรัพย์วิตามินซีและสารพัดประโยชน์ ก่อนอื่น เรามาดูกันก่อนว่าน้ำมะนาวอุดมไปด้วยอะไรบ้างครับ น้ำมะนาวเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญมากๆ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี บางชนิด แร่ธาตุอย่างโพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม และสารพฤกษเคมีอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ เจ็ด ประโยชน์เด็ดของน้ำมะนาวที่คุณต้องดื่มเป็นประจำ หนึ่ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นี่คือประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดของน้ำมะนาวเลยครับ ด้วยปริมาณวิตามินซีที่สูงมาก น้ำมะนาวช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เราแข็งแรง ต้านทานหวัด และอาการเจ็บป่วยต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ สอง ช่วยลดน้ำหนักและกระตุ้นการเผาผลาญ น้ำมะนาวมีแคลอรี่ต่ำและช่วยให้รู้สึกสดชื่น มีการศึกษาบางส่วนชี้ว่าสารประกอบบางอย่างในมะนาว อาจช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและลดการสะสมไขมันในร่างกายได้ด้วยนะครับ การดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นตอนเช้า จึงเป็นเคล็ดลับยอดนิยมของหลายคน สาม ดีต่อระบบย่อยอาหาร น้ำมะนาวมีกรดซิตริก ซึ่งช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำดีในตับ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และช่วยในการขับถ่ายครับ สี่ บำรุงผิวพรรณสดใส วิตามินซีในน้ำมะนาวเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนสำคัญที่ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง ยืดหยุ่น และลดริ้วรอยก่อนวัย นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระยังช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระด้วยครับ ห้า ช่วยขับสารพิษและล้างตับ น้ำมะนาวเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ ช่วยกระตุ้นการทำงานของตับในการขับสารพิษ และยังช่วยขับปัสสาวะเพื่อกำจัดของเสียออกจากร่างกาย หก ปรับสมดุลค่า พี เอช ในร่างกาย แม้จะมีรสเปรี้ยว แต่เมื่อน้ำมะนาวถูกย่อยและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะมีฤทธิ์เป็นด่างครับ ซึ่งช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ของร่างกาย ลดความเป็นกรด และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพ เจ็ด ป้องกันนิ่วในไต กรดซิตริกในน้ำมะนาวไม่เพียงแค่ช่วยย่อยอาหารเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันการก่อตัวของนิ่วในไต และอาจช่วยสลายนิ่วขนาดเล็กได้ด้วยครับ เห็นไหมครับว่าน้ำมะนาวที่เราดื่มกันบ่อยๆ มีประโยชน์มหัศจรรย์ซ่อนอยู่มากมายจริง ๆ ครับ การเพิ่มน้ำมะนาวในชีวิตประจำวัน จึงเป็นวิธีที่ง่าย อร่อย และดีต่อสุขภาพแบบครบวงจรครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และทำให้คุณได้รู้จักน้ำมะนาวมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และคนในครอบครัวได้รู้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ เพื่อสุขภาพและแรงบันดาลใจจากช่องความคิดดี ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ